ตำรวจจังหวัดบุรีรัมย์ออกหมายเรียกผู้ต้องสงสัยขโมยควายของชาวบ้านนะครับหลังจากมีพยานยืนยันแต่ว่าล่าสุดพบว่าเดินทางออกนอกพื้นที่ตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วครับ ตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ออกหมายเรียกนายสุเมธสหุนินอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวตำบลสแกซำอำเภอเมืองผู้ต้องสงสัยในคดีฉ้อโกงประชาชนหลังก่อเหตุขโมยควายสี่ตัวของนางเกิดจันดีชาวบ้านตำบลเสม็ด โดยผู้ต้องสงสัยแอบอ้างตัวว่าเป็นหลานของเจ้าของควายนะครับเพื่อขายให้กับผู้ค้าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่ตำรวจนั้นจะติดตามควายมาคืนให้กับเจ้าของ จากการตรวจสอบพบว่านายสุเมธเดินทางไปที่บ้านภรรยาในอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิตั้งแต่วันเกิดเหตุนะครับและพบมีประวัติเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำจังหวัดปทุมธานีเมื่อห้าเดือนก่อนในคดียักยอกทรัพย์ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประสานไปยังตำรวจอำเภอหนองบัวแดงให้ช่วยติดตามตัวแล้วส่วนการสอบสวนนายโทเพิ่มประโคนผู้ค้าที่รับซื้อควายตำรวจคาดว่าไม่มีส่วนรู้เห็น